สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวัน อาทิตย์ค่ะ The Lover นะคะ ห้าดาบ สี่ถ้วย ห้าดาบสี่ถ้วย เก้าไม้เท้านะคะ ในเรื่องของการงานวันนี้นะคะ ของคนวันอาทิตย์รู้สึกเหนื่อยๆกับงานนะคะ หรือว่าปัญหาสิ่งต่างๆ เข้ามาให้เราต้องเขาเรียกว่า ต้องแบกต้องรับนะคะนะการเคลียร์แก้ไขปัญหานะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับประเภทรวมทีมรวมกลุ่มวันนี้นะคะ การงานไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ เซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยกับงานเหนื่อยเหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานนะคะ นะมักจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะ หรือว่าโดนหมั่นไส้นะคะ จากเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะเขาเรียกว่าจะทำอะไรวันนี้นะคะ ขอให้เราอย่าใจร้อนก็แล้วกันนะคะ นะก็ ขอให้ผ่านพ้นนะคะ อุปสรรคนะคะ มีอะไรก็ขอเราเงียบทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเขาเรียกว่าเซ็งเบื่อไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะก้าวไม้เท้าบางคนทำไปบ่นไปนะคะ ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ บางคนอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะ เบื่อปัญหาจุกจิกนะคะ หลายๆอย่างเข้ามาให้เราต้อง หรือบางคนก็เรียกว่าทำไปบ่นไปก็ได้ด้วยนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารนะคะ กรดไหลย้อนโรคเก่ากำเริบ บางคนเกี่ยวข้องกับอาการเหนื่อยๆอ่อนล้าอ่อนเพลียด้วยนะคะ ด้านของการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนหมดไปกับการกินการทานเฮฮาปาร์ตี้ได้ด้วยนะคะ เซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยก็มักจะเกี่ยวข้องกับการกินการทานเกี่ยวข้องกับหมู่คนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะณช่วงนี้หรือว่าวันนี้นะคะ จะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะ เรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับปัญหาการงานก็ได้ทำให้เรารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะ ยังไงก็ยังเป็นความรักที่ยังตัดกันไม่ได้นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ บางคนเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งหรือว่าอยู่ในห้วงของความรัก แต่มันมักจะเป็นความรักที่โดนขัดขวางนะคะ มักจะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าบางคนไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมักจะมี คู่ค้าคู่แข่งนะคะ ที่ชอบคนเดียวกันกับเราก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขหกห้าสี่เก้านะคะ หกห้าสี่เก้านะคะ ต่อไปคนหัวใจ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ The World นะคะ ความสุขนะคะ ความสบายอกสบายใจนะคะ ขึ้น The World เขาเรียกว่าผู้หญิงไร่รำ เกี่ยวข้องกับ โชคลาภได้ด้วยนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะนะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ งานทางด้านประเภทออนไลน์โซเชียลสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ นะงานทางด้านประเภทนี้นะคะ โดดเด่นนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ โลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ก็เขาเรียกว่าแจมตลาดได้ดีนะคะ คิงดาบนะคะ มุ่งมั่นนะคะ แกร่งนะคะ รับผิดชอบเรื่องของการงานคนวันจันทร์ทำได้ดี ช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ บางคนตัดสินใจเดินทางทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ เรียกว่าจะ ประสบผลสำเร็จนะคะ อัศวินถ้วยกัลยาณมิตรนะคะ มีโอกาสได้เจอได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆ ช่วงนี้ไม่มีศัตรูนะคะ คนวันจันทร์เองก็ไม่คิดร้ายกับคนอื่น คนอื่นก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ จะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะนะถ้าในเรื่องของการงานก็จะมีลูกค้าเป็นเพื่อน หรือว่า มักจะเข้ามาอุดหนุนเราตลอดนะคะ หกไม้เท้านะคะ ชัยชนะการงานเจียมตลาดได้ไปได้เรื่อยๆนะคะ หรือว่าใครที่รองานอยู่ช่วงนี้มีโอกาสได้งานด้วยนะคะ มีโอกาสก็เรียกว่าเงินเดือนมีโอกาสอัพขึ้นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันคนโสดนะคะ จะพบคนถูกใจบางคนมีแม่สื่อแม่ชักนะคะ แนะนำชักจูงให้รู้จัก หรือบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หกนะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์หกนะคะ ต่อไปนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะห้าดาบ ห้าเหรียญโอ้โหช่วงนี้ วันนี้นะคะ คนวันอังคารหรือว่าช่วงนี้เรียกว่าการเงินที่รายจ่ายเยอะนะคะค่าโน่นค่านี่ค่านั่นมารออยู่หน้าประตูห้าเหรียญนะคะนะก็บางคนมีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนได้ด้วยบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้อยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะนักเป็นหนี้นอกระบบนะคะนะมีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะกดบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะเก้าไม่ขอโทษค่ะเก้าถ้วยนะคะอาหารการกินก็ เขาเรียกว่าถึงจะเครียดถึงจะ มีปัญหาอะไรนะคะแต่อาหารการกินนะคะของคนวันอังคารก็ไม่เขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ The Emperor นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะบางคนติดติดขัดเรื่องการเงินนะคะก็ให้มองหาผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้คุณพี่ก็ได้นะคะนะคนที่เรียกว่าเป็นเจ้านายก็ได้นะคะนะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ ส่วนใครที่คิดอยากเดินทางไกลได้ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จนะคะบางคนการเงินอาจจะหมดไปกับการทำวีซ่าอาจจะหมดไปกับการเดินทางก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคน เป็นโสดนะคะช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาแต่นะคะแต่มักจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะจะเข้ามาพัวพันด้วยบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะหรือบางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขห้าห้าเก้าสี่นะคะ ห้าห้าเก้าสี่นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธนะคะ อัศวินถ้วยนะคะสี่ถ้วยนะคะ สิบถ้วย สามเหรียญนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะยังมีลูกค้านะคะช่วงนี้จะมีลูกค้าประจำลูกค้าเก่าๆนะคะยังแวะเวียนกลับมานะคะแต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะมีบ้างเขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะกับปัญหาสิ่งต่างๆที่เราวางแผนไว้นะคะหรือเรียกว่าบางคนไปเร่งกับปัญหาสิ่งต่างๆนะคะไม่ได้ดั่งใจนะคะเซ็งๆเบื่อๆนะคะนะการเงินนะคะช่วงนี้นะคะมักจะหมดไปกับความรักมักจะหมดไปกับคนในครอบครัวบุตรหลานบริวารคนที่เรารักคนที่เราเป็นห่วงนะคะช่วงนี้นะคะจะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะกับคนในครอบครัวนะคะน่าจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะระวังโรคเก่ากำเริบโดยเฉพาะใครที่มี เกี่ยวข้องกับ กระเพาะอาหารนะคะพวกกรดไหลย้อนนะคะอาการจุกเสียดนะคะใครที่กินทานเยอะๆนะคะช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับอาการจุกเสียดนะคะความรักนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้นะคะถึงขั้นสานยาวได้ในอนาคตนะคะ ส่วนเลขมงคลนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลขศูนย์สี่ศูนย์สามนะคะศูนย์สี่ศูนย์สามนะคะ ต่อไปนะคะคนวัน พฤหัส อืมขอโทษค่ะ คนวันพฤหัส โหคนวันพฤหัสดวงดีนะคะ Wheel of Fortune นะคะเป็นไพ่ lucky นะคะจะมีโอกาสมีโชคมีลาภหรือเรียกว่าดวงของเรานะคะมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะในเรื่องของการงานหรือว่าหาเงินหาทองได้นะคะบางคนเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะประสบผลสำเร็จเรียกว่าจะได้ดีนะคะ เจ็ดไม้เท้าความขยันความเพียรพยายามความกระตือรือร้นนะคะในเรื่องของการงานใครรองานอยู่นะคะช่วงนี้นะคะให้ใช้ความกระตือรือร้นหน่อยนะคะอย่าอยู่เฉยนะคะเราจะได้ในสิ่งที่ เขาเรียกว่าได้งานที่ในสิ่งที่เราคาดหวังนะคะ สามถ้วยสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ความสุขความสำเร็จนะคะมีโอกาส บางคนก็อาจจะเฉลิมฉลองนะคะในความสำเร็จก็ได้หรือบางคนก็อาจจะได้รับคำเชิญนะคะไปร่วมงาน เลี้ยงนะคะงานฉลองนะคะสังสรรค์นะคะเฮฮาปาร์ตี้นะคะช่วงนี้นะคะซองเหรียญการเงินนะคะก็ต้องใช้ต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะก็เรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะแต่เอาตัวรอดได้หรือบางคนก็มีโอกาสซื้อทรัพย์สินเป็นเขาเรียกว่าการซื้อทรัพย์สินนะคะอสังหานะคะการผ่อนการผันนะคะ นะการเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะคะช่วงนี้นะคะจะได้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือว่าการเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก นะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะบ้านเลขที่หรือว่าเลขของ โฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยิปซีหมายเลขศูนย์เจ็ดสามสองนะคะ ศูนย์เจ็ดสามสองนะคะ เข้าไป คนวันศุกร์ คนศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะความขยันความกระตือรือร้นนะคะนะบางคนนะคะมีดวงเดินทางนะคะเกี่ยวข้องกับการงานหรือว่าน้องๆหนูๆนะคะบางคนก็เรียกว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะการเรียนก็เรียกว่ามีความมุ่งมั่นนะคะขยันดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะช่วงนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปขอพรไปปฏิบัติธรรมนะคะหรือการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เราศึกษาอยู่นะคะเขาเรียกว่าเข้าใจอะไรที่ง่ายขึ้นหรือว่า ความสำเร็จนะคะ เดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ สามเหรียญนะคะ การเงินนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆ การค้าการขายนะคะคำพูดของเรานะคะ จะเขาเรียกว่า เสริมเสน่ห์ให้กับตัวเรานะคะคำพูดเป็นเอกนะคะนะการค้าการขายลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะ จะแวะเวียนกลับมาตลอดเขาเรียกว่าการค้าการขายนะคะ ไม่เงียบเหงานะคะ มีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆ The Death นะคะ The Death The Hierophant นะคะเขาเรียกว่า จะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วย การเป็นการตายของใครบางคน บางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพงานอวมงคล หรือบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับงานบุญ งานกุศลนะคะ นะก็ได้ด้วยเขาเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะนะคนวันศุกร์บางคนชอบสวดมนต์ชอบไหว้พระนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ หรือใครที่ไปไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะนะบนบานศาลกล่าวไว้ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้นะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะนะถ้าได้ประสบผลสำเร็จแล้วสมหวังแล้วก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายโชคลาภนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ห้าสามสามนะคะศูนย์ห้าสามสามนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์นะคะ The Lover นะคะ เจ็ดเหรียญ ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ ในเรื่องของการเงินเขาเรียกว่าทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ แทบตลอดนะคะ คำนวณแล้วคำนวณอีกนะคะนะรอบคอบนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ทำเกี่ยวข้องกับบัญชีตัวเลขช่วงนี้นะคะ คุณก็มีความละเอียดมีความรอบคอบดีนะคะ การเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนอาจจะต้องนำของเงินเก็บเงินเก่านะคะ มาใช้จ่ายได้ด้วยเหมือนกันนะคะสิบดาบนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพช่วงนี้นะคะนะเกี่ยวข้องกับอาการเหนื่อยเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะปวดหลังนะคะนะกระดูกสันหลังพวกนี้ได้ด้วย หรือว่าใครที่อยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลด้วย หรือไปเยี่ยมคน คนอื่นก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะมีโอกาสได้รับข่าวคราวการเป็นการตายของใครนะคะ งานอวมงคลสามดาบนะคะสามดาบสิบดาบช่วงนี้นะคะ ระวังคำพูดระวัง อ่า ก็เรียกว่าคำพูดของเรานะคะ อาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะนะสุขภาพใครที่รอการผ่าตัดอยู่ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสถึงขั้นผ่าตรงผ่าตัดได้ด้วยนะคะ ใครที่ ดูดบุหรี่นะคะหรือว่าดื่มน้ำเมานะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับระบบ หัวใจนะคะหายใจติดขัดเจ็บคอพวกนี้นะคะมีเสมหะพวกนี้นะคะต้องดูแลสุขภาพเลยนะคะ ส่วนทางด้านของ รวมทั้งมีโอกาสซ่อมแซมปรับปรุงสิ่งต่างๆด้วยนะคะนะเขาเรียกว่าการเงินรายจ่ายค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมคุณก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะคะเขาเรียกว่ารู้จักคุณค่าของการเงินนะคะนะอยากจะประหยัดอยากจะเก็บอยากจะออมนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะช่วงนี้นะคะความรักของคนที่ มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะบางคนบางคู่นะคะสามดาบสิบดาบนะคะ The Lover นะคะเขาเรียกว่า ระวังคำพูดระวังความรู้สึกนะคะบางคนก็เรียกว่าไม่ไว้อกไม่ไว้ใจคนรักคู่ครองนะคะหวาดระแวงคนรักคู่ครองนะคะกลัวคนรักคู่ครองแอบนอกใจไปมีคนนั้นคนนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าระวังความรู้สึกนะคะหรือใครที่ บางคนอาจจะ เขาเรียกว่าเพิ่งจะมีปัญหากันมาอกหักมาหมาดๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะ บางคนเพิ่งจะ ยังเขาเรียกว่าโสดยังโสดไม่สนิทเพิ่งจะเพิ่งจะมีปัญหามาหรือว่าอกหักมาใหม่ๆก็ได้นะคะบางคนอาจจะเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งนะคะอยู่ในห้วงของความรักนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่อกหักรักคุดมาแบบเดียวกันกับเราเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะอายุคนเสียชีวิตนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลข หกเจ็ดศูนย์สามนะคะหกเจ็ดศูนย์สามนะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็ จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ